ท่านสาธุชนทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบก,กมรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องบารมีที่สี่ความจริงเรื่องบารมีนี้อาตมาจ,จะไม่พูดเป็นตอนทั้งสิบตอนเพราะเสียเวลาเปล่าเพราะอะไรก็เพราะว่าบารมีแต่ละบารมีเมื่อปฏิบัติแล้วก็ควบกันอยู่เสมอไป ก็สร้างความเข้าใจให้เกิดเกิดบรรดาท่านพู้ตบริษัทอยู่แล้วยามนี้เป็นยามเช้ามืดอย่าลืมว่าพระโยคาวยจรท่านหลายจงอย่าทําตนเป็นคนนอนตื่นสายเช้ามืดไม่ตื่นทั้งว่าท่านไม่ตื่นเช้ามืดโดยเช้า,ชามืดก็ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทํำกิจสุขพคักสบสมณะวิสัย ก็เห็นจะตอบเกืท่านได้ว่าท่านไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาแล้วก็จะเป็นสาวกของใครก็เป็นเรื่องของท่านนี่ใต้คิดว่าท่านเป็นปรบโสดนาบันไม่ได้ผู้เรื่องรบโสดาบันมาแล้วก็รู้สึกว่ายากเกินไปสําหรับบางท่านแต่หาัว่าท่านมีบารมีทั้งสิบรายการครบถ้วนเต็มบริบูรณ์ ถึงปรมัตรบารมีเรื่องพระโสดาบ,บันท่านก็จะเห็นว่าเล็กเกินไปไม่ใช่วิสัยขขามันดาท่านาหลายคิดจะคิดว่ายากวันนี้เรามาพูดกันถึงปัญญาบารมีคือบารมีที่สี่ดีไม่ดีก็อาจจะยกเลิกกัราเส้นเลยเรื่องบารมีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้าถึงปัญญาบารมีแล้วก็ควรจะจบกันได้เพราะปัญญาบารมีนี่เป็นปัญญาครอบจัก,กรวาลถ้าเรามีปัญญาเสียอันเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างอื่นใดทั้งหมดไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าปัญญานี้เหมือนกับรอยเท้าช้างรอยเท้าสัตว์ท่้งหลายที่ในป่าจะเหยียบลงไปก็เล็กกว่ารอยเท้าช้างทั้งหมด จากนั้นในมรดแปดองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงเอาสมาธิิคือตัวปัญญาเป็นที่ตั้งอยู่ตัวหน้าการที่เราจะรักษาศีลได้จะมีสมาธิได้จะให้ทานได้จะทรงเนธขมมะบารมีวิทยาบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตารูเบขาบารมีทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวปัญญาตัวเดียว เพราะสายที่เรามีปัญญาเท่านั้นเราจรึงทรงได้ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ทรงไม่ได้ฉะนั้นเรื่องบารมีเราจบกันตรงนี้ดีไหมจะได้ไม่ยืดยากเกินไปจบหรือไม่จบโเวลาก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ปัญญาตัวนี้ก็ต้องจัดว่าเป็นปัญญาตัวสำคัญ แยกไว้เป็นสองปัญญาด้วยกันคือปัญญาที่เป็นโลกีกับปัญญาที่เป็นโลกุตระปัญญาที่เป็นโลกีก็รู้เรียกว่ารู้จักตัวรอดเป็นยอดดีในเรื่องการธรมาหากินอธรมาจะไม่พูดจะพูดแต่เฉพาะปฏิบัติเพื่อตัวรอดจากอวายภูมิก่อน <c oughs> นี่คนที่เขามีปัญญาจริงๆ เขาเจาก็จะมองเห็นว่าการให้ทานเป็นของดีและการให้ทานเนี่ยเป็นการปลกมิตรดึงกําลังจิตของคนให้เข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันดีวกว่าการทําลายคนที่ให้ทานไว้เสมอนิบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไปที่ไหนย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทาน เมันไม่แต่คนที่มีสันดานเยี่ยงเทวทัตเท่านั้นก็มีอยู่ในโลกนี้ไม่น้อยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นคนประเภทนี้มีแต่ความอากตันอยูไม่รู้คุณคนเราก็ต้องใช้ปัญญาหลีกเลี่ยงเสียถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเราจะยกยอดกันมาว่านี่เป็นกฎของกรรมเพราะเราโง่เกิดมาในโลก เพคำว่าโลกแปลว,ว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไปไม่มีอะไรเป็นการทรงตัวเอาแน่นอนกันไม่ได้จะนี้คนที่มีปัญญาจริงๆจงได้คิดว่าการให้ทานเป็นการสงเคราะห์เขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณก็ช่างเรามีความสมบายใจเพราะการให้ทานก็แล้วกันอย่างนี้เรียกว่าปัญญาเอาตัวรอด ได้ว่ารู้ตัวรอดเป็นยอดดีนี่คนที่มีปัญญาก็ทราบดยว่าศีลเป็นของดีเพราะปกติเรามีความต้องการความสุขในด้านไหนก็ด้านที่เรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทําร้ายเรามันลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเรามายื้อแย่งความรักเรามาโกหกหมดเท็ศเราและเราไม่ต้องการความเป็นบ้า <c oughs> ้าเราทรงศีลไว้เราก็อะ่พ้นจากเหตุทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้และคนทั้งหมดรักษาได้ทุกคนก็จะมีความสุขและยิ่งไปกว่านั้นตัวปัญญาก็มองเห็นว่าถ้าเราทรงศีลบริสุทธิ์แล้วอบายภูมิเราไม่ไปตายเรามีความสุขนี่เรียกว่าปัญญาขั้นรักษาตัวรอดเป็นยอดดีมาในีน่คธรรมบารมีคือการระงับนิวรหายังไม่ตัด ตอนนี้ก็เพราะว่าเพื่อทําจิตใจของเราให้มีความสุขทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็นเมื <c> ่อ <oughs> จิตมีความสุขจิตมีเยือกเย็นก็เป็นที่พอใจของเราคนมีปัญญาจึงจะทรงในคขมบรมีได้เห็นว่าเนคขมะบรมีเป็นของดีส่วนวิริยะบรมีปัญญาก็มองเห็น ว่าจิตใจของเรามันซามอยู่เป็นปกติเราก็ต้องฝืนอารมณ์ข่มจิตใช้ความภาคเพียรที่จิตมันจะไหลลงต่ำแล้วก็ดันขึ้นมาสูงจิตจะลงไปหาความชั่วแล้วก็พยายามดันกขัหาความดีต้องมีความเพียรน,นี่มีปัญญาถ้าตัวเดียวปัญญาเห็นว่าความเพียรในการที่กั้นจิตไม่ไปสู่ความชัว่วให้ทรงตัวไว้ในความดีเป็นของดี จิงทรงวิทยาบําระบารมีไว้เป็นปกติใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากรรมที่เราทำทำวยกายกรรมวิจีกรมมกรมมโนกรรมมันก็เหมือนกันใช้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วจึงทำว่ามันดีหรือมันชั่ว <c oughs> นี่มีปัญญาตัวเดียวมันก็พอแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาเรียกว่าบารมีครอบจักรวาล สำหรับด้านคันติความอดทนต่ออารมณ์ที่เราไม่พอใจจะเป็นความทุกข์ความกระทบก,กระเทือนเกิดทางกายและทางใจก็ช่างเราทรงคันติความอดทนไว้เพราะเราเชื่อองค์สมเด็จพรจอมไตรว่าถ้าเราอดทนเขาไว้ไม่ปล่อยให้จิตใจมันไหลไปสู่ความชั่ว ไม่มัวเมาในขันห้ามากเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านผู้นั้นมีสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพบปัญญาก็จะมองเห็นได้ชัดแทนก็าด่าเรามาเราก็ด่าเข้าไปเรื่องการด่ามันก็ไม่จบถ้าเขาด่าเรามาเรานิ่งเสียการด่ามันก็จบถ้าคนด่ามันเหนื่อยไปเองนี่ยกตัวอย่างให้เห็นง่าย ม่มีปัญญาแล้วดานสัจจะบารมีก็ครบถ้วนเต็มกำลังใจเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฉลาดใช้ปัญญาพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งใดมันดีเสิ่งใดมันชั่ว <c oughs> อะไรก็ตามเป็นเหตุของความชั่วเราตั้งใจไว้แล้วมีสัจจะเราจะทรงความจริงไม่ว่าความชั่วเราจะไม่ทาให้มายุ่งกับใจของเรา นี่คนปัญญาก็ใช้ปัญญาพิจรารณาว่าอะไรมันเป็นจุดหมายของความชั่วหรือความดีไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นของดีแน่แล้วก็ตั้งใจตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะไม่ยอมละความดีตัวนี้เป็นสัจธรรมอย่าทรงทานทรงฉินทรงในคขมะเขะว้มันเป็นผลของความสุขแล้วก็มีความจริงไว้เฉพาะเท่านี้เท่านั้น เนี่ยสายปัญญาเท่านั้นเป็นตัวเป็นตัวควบคุมและมาดิฐานาาละบารมีเราตั้งใจเข้าม้แล้วนี้ว่าเราจะไม่ยอมทําจิตใจของเราให้ไปโศว์โศวความชั่วเราจะไม่ยอมให้จิตของเราเคลื่อนคลายเคลื่อนไปจากจากหลักทองจิตที่เราปักเขาไว้แล้วปักไว้ตรงไหนแล้วปักไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เราจใจทานเป็นปกติเราจะมีเมตตาอยู่เสมอเราจะไม่มวมเมาหรือไม่ยอมเป็นท่ายของนิวรณ์ทั้งห้ารายการในด้านเนค้อธรรมบรมีอารมณ์ตัวนี้ปักไว้ตรงไม่ยอมขยับขยื่อนเหมือนก็หลักที่ปักแน่นแล้วอย่างนี้ก็ชีว่าเราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแต่ต้องอาศัยปัญญาเข้าควบคุม นี่สิ่ง่องหลายเหล่านี้จะมีได้ก็เพราะสายปัญญาเข้าข่มมาตัวเมตตาบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าว่าเราขาดปัญญาสิตัวเดียวเมตตาก็ทรงอยู่ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเมตตาในเขาแต่บางทีเมื่อหลายหลายคราวอาจจะมีเป็นจำนวนมากที่เรากลายไปพบกับคนอกตัญญูที่ไม่รู้คุณคน <c oughs> ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นปัจจัยของความดีหรือความชั่วเมื่ตายเขาแล้วเขากลับอาตตัญอยู่สน,น้องตอบด้วยความโหดร้ายแต่ถ้าว่าสายคนที่มีปัญญาเท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททางไายจะถือว่านี่มันเป็นโลก,กธรรมดา <c oughs> นินทาแบบสังสาความสุขความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ที่เราต้องมาเกิดมาก็ทบกระทั่งพบกับคนที่หาความดีไม่ได้ไม่รู้จักคุณคนทำความดีมองไม่เห็นความดีก็เพราะอาศัยเราโง่คนที่มีปัญญาเขาไม่โทษคนอื่นเขาโทษตัวเองว่าเพราะอาศัยเราโง่มาในชาติก่อนในการก่อนเราไม่ส่งความดีเข้าไว้เราไม่แสวงหาความฉลาด เราจึงได้ตกมาเป็นทาตุของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมต้องกลับมาเกิดใหม่นี่คนที่มีปัญญาเขาคิดอย่างนี้แทนที่จะไปเจ็บใจคนที่สร้างความไม่ดีเป็นอากตันยูไม่รู้คนๆ <c oughs> มีจิตไปกอบไปด้วยอกุศลแทนที่เขาจะคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาไม่คิดคนที่มีปัญญานีไม่คิดอย่างนั้นมาโทษตัวเองว่าเราไปโง่เกินไป ถ้าเราฉลาดเชื่อคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราไปนิพพานเสร็จแล้วมันจะมีอะไรละบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> มันก็ไม่มีอะไรอีกสําหรับด้านอุบเบกขาบรมีนี่ใช้ปัญญาก็ควบคุมคุมจิตใจขเขาเหล่านี้เฉยเข้าไว้อะไรที่มันเกิดขึ้นผิดธรรมผิดวินัยแล้วเป็นไปเพื่อความทุกข์จิตใจจะหาความสุขไม่ได้ถ้าเราไปเกาะ เราก็ใช้ปัญญามาเป็นเครื่องพิจารณาว่าที่นี่ว่าเราอยู่ในโลกถ้าเราหมุนไปตามนั้นเราไม่วางเฉยเสียไม่ทรงตัวเฉยเข้าไว้จิตใหจก็จะประกอบไปได้วยอกุศลการที่เราต้องการปฏิบัติตามกระแสประสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลต้องการเป็นประโูดาศิทาคานาคารหารันมันจะเป็นได้อย่างไง และเมื่อมีอะไรที่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ถือว่าช่างเถอะตามเดิมวางเฉยเข้าไว้นี่ปัญญาที่ฉันใช้แบบนี้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ไหนเป็นปัญญาที่ได้รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีเท่านั้น <c oughs> ยังไม่พน้นอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ตอนนี้เราไม่ใช้ปัญญาเบื้องสูงกันเอาเป็นตัวจบพูดกันง่ายๆนี่จบบารมีกันเส้นเลยก็ดีจะได้ไม่พูดกันเลอะเทอะไปไม่จบบารมีกันเส้นเลยปัญญาใช้ทานบารมีเราใช้ในด้านไหน <c oughs> <c oughs> การที่เราจะให้ทานบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์เป็นหลายเท่าเรามีปัญญาปัญญาของเราเต็ม แล้วก็คิดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราจะสงเคราะห์คนอื่นการให้ทานเราสงเคราะห์ตัวเราเองสงเคราะห์ตรงไหนนะบรรดาท่านพุทธบริษัทสงเคราะห์ตรงที่เราให้ทานเราตัดโลภะความโลภเพราะความโลภม,มันเป็นรากเหง้าของอิเลสถ้าเราเป็นท่ายของความโลภเราก็ต้องเกิดมามีความทุกข นี่ให้เป็นแล้วคนเขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณช่างเขาเขาจะเห็นว่าเราดีและเราชั่วไม่สําคัญเราให้เพื่อทําลายความชั่วที่มันจมอยู่ในสันดายของเราให้มันหมดไปคือความโลภหรือว่ามัจฉริยะความดันนีนั่นเหนียวเมื <c oughs> ่อความโลภไม่มีสตัวเดียวความเบาใจมันก็เกิดลอยตัวได้แล้วบรรดาท่านพระธมบริสัท เราเป็นคนใกล้พระนิพพานเต็มทีนี่ปัญญาเขาใช้กันอย่างนี้นี่ตอนที่เรามารักษาศีลรักษาเพื่ออะไรกันการรักษสาศีลน,นั้นมันเป็นพื้นฐานที่เราจะให้ตัวเราก็เข้าถึงสิ่งพระนิพพานเพราะเป็นบันไดขั้นที่สองที่เรานํามาเป็นการงับนันโทสะกับอะไรพยาบาท นี่ทำลายอารมณ์ชั่วความบุ่นไหวคนใจความเล่าร้อยคงใจความโหดร้ายคงใจนี่การรักษาศีลนินบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายเราไม่รักษาเพื่อความโลกเพื่อให้ใครเข้ามาบูชาไม่ต้องการในคนเข้ามาบูชาไม่ต้องการให้งของขมาสรรเสริญใครก็จะบูชาใครจะสรรเสริญเราหรือไม่ไม่สําคัญ เรารักษาศินนี่นั้นเราต้องการอย่างเดียวคือแง่รากฐานเ้นโลภะให้พินาศไปเรายังขุดรากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัดต้นโค่นต้นลงมาใช้ได้มันเหลือได้ต่อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณระขันห้าใช้หมดเป็นอันว้ตัวแห่งความโลภความโกรธมันก็จะสิ้นรากสิ้นเงาสิ้นโคนมันไป นี่ใช้ปัญญาตัวนี้เข้ามาพิจรารณาเรื่องการนักษาศีลต้องคุมศีลให้บริสุทธิ์คือไม่ทําเองไม่ให้คนอื่นเขาทําลายไม่ยินดีเมื่อทําลายแล้วเมื่อคนอื่นเขาทาลายแล้วนี่ใช้ปัญญาพิจรารณาตัวเดียวมาตอนเนกขามมบาร,รมีตอนเทอบทเป็นตัวตัดฉากตัวนี้มีอะไราการมาฉันทะเราระงับไปได้อำน,นาจอสุป,ปรกรรมฐานกับกายขาตานุสติ กดคอแมงข้าไว้แล้วก็ห้ามหันมัาด้วยอำนาจของปัญญาพิจารณาว่ากามาคุณห้ามมีกายเป็นตัวนำถ้าพอใจในกายแล้วพิจารณาดูในกายว่ามันสกปรกแล้วเอามันไว้ทำไมนอกจากจะสกปรกแล้วมันยังทำลายจิตใจของเราด้วยแล้วมันก็ไม่ช่วยให้เรามีความสุขเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์โยนทิ้งมันไปเส้นเลย เป็นชีวาร่างกายที่ประกอบไปด้วยกัรห้าแบบนี้จะไม่มีสําหรับเราต่อไปเลิกคบกันไปเลิกปิดใจในกายไม่ว่ากายของใครทั้งหมดนี่เนคธรรมบรมีที่เขาใช้กันด้วยอำนาจของปัญญาเขาใช้ตัวนี้นี่มันเป็นของไม่อยากทําใจให้มันเต็มคาว่าเต็มระยะมันบกพร่องอยะจิตอื่นมันเข้ามายุ่งอารมณ์อื่นมันเข้ามายุ่ง ทำอารมณ์ให้มันเต็มให้มันเป็นปกติคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาการเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากตอนนี้ตัวปัญญาไม่ต้องมาพูดกันมันไล่เบี้ยอย่างอื่นต่อไปเอาปัญญาเข้าไปใช้ในวิทยะความเพียรอีกตอนนี้เพียรตรงไหนเทียนตัดสังโยกสิบประการให้พินาศไปใช้สก,กายะทิฏฐิตัวเดียวเข้าประหัตประหาร พิจรารณาว่าถ้าภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เรามันไม่จึงของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราในเมื่อมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราที่อย่างเดียวแล้วสิ่งองื่นทั้งหลายในโลกมีอะไรเป็นของเราอีกนี่ต้องใช้ความเพียรวิริยะเอาปัญญาเข้ามาจับใช้ความเพียรให้มีประโยชน์อย่า,อาความเพียรไปประกอบเสียงที่เป็นโทษเข้ามาโยกไม่เอา นี่ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่เป็นปร,ม,รมัตธรรมรมีจับความเพียรตัวนี้ก็มายึดสังโยคเป็นสําคัญทําลายให้พินาศไปโยนร่างกายคือขันห้าทิ้งเส้นได้แล้วอย่างอื่นไม่เหลือบรรดาท่านพุทธบริษัทหาความเหลือไม่ได้ความเป็นลรหันพระกรกันตอนนี้อย่าไปคุยกันทาไมเรื่องพระโสดาบันมันเป็นของง,ง่ายๆของเล็กๆของเด็กๆนี่ ง่ายเกินไปนี่ถ้าเราใช้ปัญญาในด้านคันติบาร,รมีความอดทนอดใจเขาก็อดทนก็ไว้ว่าอารมณ์อันใดที่มันเป็นอุปกิเลตจิเลสเล็กก็ดีกิเลสใหญ่ก็ดีเรื่องความไม่มีที่มันจะเข้ามายับยั้งมันด้วยอำนาจคันติบาร,รมีวิยบาร,รมีทาทางวิ่งหนีแต่บังเอิญมันจะกดทันยั้งมันเข้าไว้ไม่ยอมให้มันเข้ามายุ่งในใจ อดทนอดกลั้นไม่ยอมหวั่นไหวไปตามเอิมหน่ายของกิเลสมีความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นยันมันเดิมหน่ายขันติมันจะเข้าประตูเฉยถ้าไม่เปิดยอมรับมันแล้วเมื่อเราไม่เปิดประตูยอมรับมันมันจะมาได้ยังไงจะเข้าได้เลยเมื่อก็เดินวนมาวนไปวนไปวนมาเข้าไม่ได้มันก็กลับไปเอง นี่ปัญญาต้องใช้ความเฉียบขาดเรือว,ว่าถ้าเราทรงความอดทนไม่ดได้เราตายเสียดีกว่านี่ปัญญาเป็นปัญญาตัวสุดท้ายบาร,รมียกย่อกันแค่นี้นี่มาด้านสัจจะบาร,รมีความจริงใจใช้ปัญญาควบคุมความจริงเข้าไว้แล้วเ,เลือกไว้แล้วในสิ่งนี้มันเป็นของดีของเลว เลือกเออความของดีเข้าไว้ทรงแต่ความจริงว่าเราจะค้นคว้าหาแต่ความดีเท่านั้นทำรายสก,กายติคือร่างกายให้พินาศไปตัดเมื่อร่างกายไม่เป็นที่ไม่พอใจของเราความโลภมันก็ไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีความหลงมันก็ไม่มีไอตัวที่หลงใหญ่ก็คือหลงกายว่าเป็นเราเป็นพวกเรานี่แหละมันก็เลยหลงตัวอื่นต่อไป นี่เราทรงสัจจา,าไวล้ละว่าเราจะจริงคือการทําลายกิเลสทั้งสามระการให้บินาศไปโดยอํานาจของอริยสัจแอนอนี้มา,าดิฐานบารมีเราตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการผนิพันธ์อย่างอื่นไม่ไปใครจะไม่ยกยอปอบปั้นยังไงเราไม่เอาเพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าท่านดีกว่าเราเป็นก,กษัตริย แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมีความมีปัญญาทุกอย่างทุกอื่นสมบูรณ์บริบูรณ์พระองค์ยังไม่หลงตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็ไปจริงๆในเมื่อเราเป็น,เป,นเป็นพุทธบริษัทชายหญิงของพระพุทธเจา้านี่ในเมื่อพระองค์ทิ้งอย่างอื่นได้แล้วก็ทิ้งเราจะเก็บมันไว้ทาไม <c oughs> เราก็ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพานใครจะชวนไปทางไหนฉันไม่ยอมไปไปที่เดียวคือพระนิพพานเท่านั้นตั้งใจไว้โดยเฉพาะทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเราทำเพื่อพระนิพพานนี่คนที่มีปัญญาเขาใช่อย่างนี้ปัญญาเป็นบาร,รมีครอบจัก,กรวาลน,นี่บอกแล้วและองค์สมเด็จพระบาทที่แกบอกว่าจงมีเมตตาเป็นปกติเมตตานี่เป็นตัวยืนสำคัญมั่นดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เลี้ยงทั้งทานเลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งมิปเสนาญาณเพราะเมตตาแปลการที่สร้างอารมณ์ใจให้เยือกเยน็นไม่มีกังวลในอย่างอื่นมีจิตคิดอย่างเดียวคือเมตสงเคราะห์รักคนอื่นสงสารคนอื่นเกรงว่าเขาจะมีทุกข์เราไม่ต้องการยัดเยียดความทุกข์ให้แก่บุคคลอื่นต้องการอย่างเดียวยัดเยียดความสุขให้แก่เขาด้วยอำนาจของเมตตา แล้วก็ใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาว่าการที่เมตตานี่เราไม่ได้ติดในเขาเราสงเคราะห์เขาข้ามฝากคือพ้นจากบ่วงทุกข์ไปได้ชั่วขณะเรเจะตลอดกายก็ตามใจนี่มันเป็นเรื่องของเขาเราจะไปผูกพันช่วยแล้วเขาปฏิบัติได้หรือไม่ได้นี่มันเรื่องของเขานี่มันก็ของไม่ยาก ถ้ามีปัญญาเข้ามาพิจรารณาและเมตตามันก็ไม่สลายตัวมันส่งตัวมันเต็มมันอิ่มบริบูรณ์ใช้ปัญญาตัวเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทสำหรับอุเบกขาบารบมีตัวนี้ขั้นสูงอุเบกขาเนี่ยแวความวางเฉยต้องใช้เป็นสังขารูปเกขาญาณคือวางเฉยในสังขารคือร่างกายมันจะเป็นอะไรก็ช่างของมัน โลกทั้งโลกทรัพย์สินทั้นหลายมันจะ่เป็นอะไรก็แช่างของมันร่างกายมันป่วยจะตายมีทุกขเวทนาสาหัสเราเป็นสาวอกององสมเด็จพระส,งสังเสวัตรจะไปแยแสอ,อะไรกับมันแช่งมันมันอยากป่วยเชิญมันป่วยไปมันอยากตายเชิญมันตายไปตัดตัวนี้ได้มันก็มีความสุข เราเฉยก็ไว้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ภาพแรงกายหรือว่าขันห้านี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราปัญญาเขาใช่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเนีว่าถ้าเราใช้กันให้ถูกเส่อย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะไม่ถูกเมื่อใช่ถูกแล้วมันก็มีความสุขความสุขมันมีตรงไหนอันนี้จะอธิบายให้ฟัง ตัวอย่างมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงพระชนอยู่ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูพระองค์ทรงทราบชัดว่าสาวกขององสมเด็จพระทรงสวัสดีนามาพระสัชชิซึ่งเป็นอราหันต์สมัยแรกสุด <c oughs> กำลังป่วยไข้ไม่สบาย ในเวลาเดียวกันนั้นเององค์สมเด็จพระจอมไตรประทับอยู่มีพระรมกราบทโทว่าพระสัชชิเวลานี้ป่วยหนักมีทุกขเวทนามากพระสัชชิขอร้องให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไปแสดงไปโปรธพระพุทธเจ้าก็ไปเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จถึงแล้วพระสัชชิกราบทโทถามพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีแล้วนี้พระคุณเจ้าข้าเข้าใจว่าจะสิ้นความดีเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแ้วถามว่ามันเป็นยังไงอัศจิพราชัชชิก็ทูลตอบว่าเวลานี้ทุกขเวทนาแม่ครอบงำข้าพระพุทธเจ้าจัดองค์สมเด็จพระสุนทรสวัสดิ์จึงได้ถามว่าอัศจิเธอดังอับกายสังขารไม่อยู่หรือ ท่านพระอาัสช,าชิก็ตอบว่าไม่อยู่พระเจ้าค่าสมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้ตรัสถามว่าอาชาชัสชิเธอเห็นว่าขันห้าคือว่ารูปเปรนาสัญญาสังขารมิยานเป็นของเธอหรือพระอาัสช,าชิก็กราบทูลว่าไม่ใช่พระเจ้าค่าดถดูว่าเธอเห็นว่ารูปเปรตนาสัญญาสังขารั้องวิญญาณมันเป็นเธอ พระอาิก็ต่อทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตัดว่าอาชิที่เธอป่วยในคราวนี้ความจริงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสเพราะอาัิติก็กราบทูลว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีไว้คนจะสลายตัวใ็จแล้วองสมเด็จพระบรมามทิพแก้วจึงได้ทรงตรัสถามแบบนั้นเมื่อพระอาชิตตรัส ทูลทาันทูลตอบองค์สมเด็จพระบิชิตมานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธติการแต่ว่าอาสัสัชิความดีของเธอยังไม่สิ้นไปความดีของเธอยังทรงอยู่เธอยังรักษาความดีไว้ได้เป็นปกติความดีใดๆทีเ่เธอเคยได้จากคำสอนของแตถาคตไว้เสียงนั้นยังครบถ้วนบริบูรณ์ ก็เ,เธอยังมองว่ายังมีความเห็นว่าอาตัตภาพร่างกายคือขันห้าได้กระูปเวทนาสัญญาสังขารมิญญาณมันไม่ใช่เธอไม่ใช่ของเธอเธอจะไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเธอฉะนั้นความดีข้อนี้ยังปรากฏนิรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตัวนี้ก็เรียกว่าสังขารุปเปขาย,ยานคือมียาเป็นเครื่องวางเฉยในสังขารคือขันห้าได้ใ่ร่างกาย ที่เราเรียกกันว่าบุตขาบารมีถ้าเราทรงได้เพียงนี้บรรดาท่านพุทธมรรสทั้งหลายขึ้นเชื่อว่าความดีของท่านทั้งหลายจะไม่หมดไปทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านทั้งหลายยังทรงความดีตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาสัพทธเจ้าสอนไว้เป็นอันว่าท่านทั้งหลายมีปัญญาครบถ้วนเต็มครบถ้วนบริบูรณ์คือว่ามีปัญญาเต็มมีบารมีในด้านนี้เต็ม อ้าบัญญาบาร,รมีเต็มเทาบาร,รมีเดียวบรรดาท่านพระตุริษัตบาร,รมีอื่นก็เต็มไปด้วยช่วยให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์มีแต่ความสุขกล่าวคือเข้าถึงอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าเข้าถึงพระนิพพานเอาบรรดาท่านพุทธุริษัตท,ทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์พูนผลโจษวาบาร,รมีสิบร,ริการ,รที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวมาแล้วชั้นใดอัตมาพูดจบแล้วในด้านปัญญาบาร,รมีก็ขอยุยุติเรื่องบาร,รมีไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสด,ดี